ครับสวัสดีครับผม นายบัวฮองบุญจวงนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะครับเขตที่2นะครับ วันนี้ก็ได้มาลงพื้นที่หมู่ 22 นะครับแก่นทองธานีนะครับ ได้รับความร้องเรียนจากประชาชนนะครับ ชาวบ้านนะครับที่สัญจร ไปมานะครับ ระหว่างจุดทางโค้งของ ศุภาลัยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นถนนเดิมนะครับ แต่ก่อนใช้การได้ เดี๋ยวนี้ก็สัญจรไปมาไม่ได้นะครับ ก็จะได้ปรับปรุงถนน และวางท่อระบายน้ำเพื่อ ป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะครับ แถวบริเวณแก่นทองธานีและหมู่ 11 นะครับ หมู่บ้านพวงเพชรนะครับ ถ้าได้รับความแก้ไขนะครับของถนนเส้นนี้นะครับ ประชาชนก็จะได้รับความสะดวก
อะไรเดี๋ยวเข้าไปตัดเอา
ในการสัญจรไปมานะครับ ในแถวหมู่บ้านแก่นทองธานีและประชาชนใกล้เคียงครับ
ตามสภาพที่เห็นนะคะ ปัจจุบันก็คือสภาพ จะ ที่เคยเป็นถนนลูกรังตอนนี้ก็คือไม่เหลือสภาพไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ทางมิตรภาพบ้านเป็ดก็อยากที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้โดยการ สร้างถนนคอนกรีตแล้วก็วางท่อระบายน้ำเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาน้ำท่วมในบริเวณดังกล่าวนะคะ ปัญหาโซนนี้ก็คือปัญหาน้ำท่วมนะคะ ซึ่งวันนี้ท่อระบายน้ำในส่วนนี้ยังไม่ค่อยมีหรือถ้ามีก็ยังไม่ได้รับกันไม่ได้เป็นเครือข่ายโยงใยที่จะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าวได้นะคะ มิตรภาพบ้านเป็ดก็หวังว่าในวันที่ 11 พฤษภานี้ที่จะมีการเลือกตั้งเทศบาลเมืองบ้านเป็ดทั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาทางผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้จะให้โอกาสมิตรภาพบ้านเป็ดได้เข้ามารับใช้นะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเปลี่ยนแปลงพัฒนาเมืองบ้านเป็ดของเราค่ะ 11 พฤษภาไปเลือกตั้งนะคะ เลือกมิตรภาพบ้านเป็ดทั้งนายกและสมาชิกสภายกทีมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง ปิยวรรณเบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่งปิยวรรณจิตตมัยพร้อมแก้ปัญหา